ยังอยู่กับคุณปาล์มณัฐเศรษฐ์นะครับคนที่สามารถที่จะดูให้เราได้ทราบได้นะครับว่าเอ๊ะดวงชะตาของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีการแก้ไขยังไงบ้างที่น่าสนใจครับที่คุณผู้ชมนะฮะทั้งโทรศัพท์เข้ามาทางหลังไมค์แล้วก็ SMS มาถามเราเยอะมากๆนะคือสามารถที่จะดูโรคด้วยได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
ว่าเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นโรคอะไรแล้วก็จะต้องรักษายังไงเขาเจ็บป่วยเป็นเพราะอะไร
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่คุณหมอแต่ดูได้ขนาด
ครับ
เออ
นั้น
ถือว่าเป็นเรื่องที่ลองลงมาว่านอกเหนือจากว่าเราจะดูเพื่อที่จะแก้ไขกรรมที่เขา เป็นอยู่เนี่ย
ก็คือส่วนใหญ่คนที่มาหาปาล์มก็คือจะมีปัญหาก็คือ พวกที่มีปัญหาหนักๆการเงินการงานติดขัดอย่างเงี้ยเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ดูแล้วบอกวิธีแก้เขาแล้วก็อย่างนึงคือโรคที่รักษาไม่หายคือแบบ
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามันจะมาเท่าๆกันนั่นก็คือแบบเรื่องทั่วๆไปแล้วก็
อ่า
อืม
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะมาด้วยเขาบอกว่าป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายอย่างเช่น
ใช่ครับ
อืม
กรณีของท่านด็อกเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่บอกไปแล้วโรคที่ปาล์มสามารถที่จะดูแล้วก็รักษาได้เนี่ยมีอะไรบ้างนี่คุณผู้ชมสนใจเยอะ
ครับ
ใช่ถามมา
มาก อืม
เคยรักษาเคสหนักๆก็คือโรคบ้า
โรคบ้า
ตายแล้วมาถูกคนแล้วเนี่ย
อืม โรคบ้าคือเขานั่งสมาธิแล้ว
ค่ะ
นั่งสมาธิแล้วอะไรไม่รู้แทรกเขาก็เลยเป็นบ้าขึ้นมา
อาจจะนั่งด้วยวิธีผิดๆหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่แล้วเขาไปพูดอยู่คนเดียวทั้งวัน
อ๋
อืม
พูดทั้งวันหัวเราะทั้งวันอยู่คน
อ
ครับอืม
เดียวเงี้ย
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีแก้เขา
ทำยังไงอะฮะปาล์มสำหรับกรณีนี้
ก็รักษา อธิษฐาน
ครับ
อธิษฐานทำน้ำมนต์ให้เขากินก่อน
ครับ
แล้วก็ให้เขามาสวดมนต์กับเรามานั่งสมาธิกับเรา
อืม
ครับผม
นะครับคือปรับสภาพให้เขา
อ่าแล้วพวก
ค่ะ
นะครับ
ที่โดนคุณไสยอะไรเงี้ยเคยรักษาให้ไหมฮะ
ใช่
เคย
เป็นยังไงครับลองเล่าให้เราฟัง
แล้ว
ก็คือพวกที่โดนคุณไสยอ่ะ ก็คือจะมีความเจ็บป่วยตามเนื้อตามตัวที่แบบว่า
ตามร่างกาย
ปวดเมื่อย
หมอหาสาเหตุไม่เจอ
เอ็กซเรย์ไม่เจอว่างั้นครับ
ใช่
มีแบบเอามาพลึกอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แต่ว่าเขาจะเจ็บมากๆแล้วก็มันจะเป็นการเจ็บช่วงวันพระวันโกน
อ๋อค่ะ
ก็คือช่วงที่คล้ายๆว่าเป็นช่วงที่เขาแผงฤทธิ์ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ่ะ
อืม
เจ็บมาก
ลองเล่าสักหนึ่งกรณีหนึ่งตัวอย่างอ่า
ใช่ค่ะ
เป็นใครฮะที่เดินเข้ามาหาปาล์ม
ๆอืม
แล้วเหมือนโดนคุณไสยหรือโดนของอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่
ใครดี สักคน นึกออกไหม
มันมีเคสไม่ค่อยแรงนะครับ
อ่า
ก็จะมีอยู่เคสหนึ่งเนาะเคสหนึ่งก็คือเขาจะเป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับเป็นผู้หญิงที่ชอบไปหาหมอดูมาก
อ๋อ
อื ม
คนไหนที่เป็นหมอดูเขาจะไปหา
คนไหนแม่นจะดูไพ่จะดูลายมือจะ
ใช่ อืม
ไปหมด
ดูอะไรไปหมด
ร่างทรงร่างอะไรไปหมดมาเลย
โอ้เยอะเยอะ
บ้านพี่เขาอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเขาได้ยินว่าเราเออดูได้อะไรได้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาหาเราปุ๊บ
อืม
เราดูไปที่ตัวเขา
ค่ะ
ดำหมดทั้งตัวเลย
โอ้ครับ
แล้วเราก็ทักว่าพี่ปวดตามข้อมือข้อเท้าข้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ครับอืม
หรือเปล่า คือเขาก็บอกว่าจริงก็คือปวดตามข้อมือข้อเท้าแล้วรักษาไม่หายเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเราก็บอกว่าคุณนะโดนคุณใส่มานะ
อืม
อืม
เพราะว่าเขาชอบไปตามที่นั่นที่นี่ไง
ครับ
ค่ะ
มันก็คือเหมือนแบบว่าแหมไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นบ่อยๆ ใช่ไหมฮะ
ก็จะไปโดนมา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมิจฉาชีพที่เขาเรียนของพวกนี้มา
อ๋อเขาเรียนมาด้วย
อืม
เวลาเราไป ดูดวงของเขาเขาก็
ครับ
ทำใส่เรา
อ๋อ
เอาน้ำให้เรากินโดยอ้างว่าเป็นน้ำมนต์บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
หรือไม่ก็ ดูโงเ่เฮงแล้วอ่ะมีตังนะ น้องขอมือหน่อย
อืม
เขาก็จับให้เขาก็อะไรไม่รู้ป้ายเราก็โดน
แค่เนี้ยของก็เข้ามา
อ๋อ
เข้าเราเรียบร้อยแล้ว
แล้วใช่ไหมฮะแล้วกรณีคุณผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยน้องปาล์มช่วยเขา
ค่ะ
ก็คือโดนน้ำมัน
ยังไง อืม
ก็คือโดนหมอดูจับอะไรเงี้ยแล้วก็แป๊บเข้า
อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ปวดตามเนื้อตามตัว
ค่ะ
วิธีการแก้ก็ตอนแรกปั๊มให้ทำน้ำมนต์ให้กินก่อน
ครับ
ก็สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่ ก็คืออัดลงที่น้ำแล้วก็ให้เขากินเสร็จปุ๊บ
อืม
อืม
ก็ใช้ไข่ดึงออก
ไข่ดึงยังไงอะคะ เอาแบบว่า
ก็คือ ไข่ไก่มันจะเป็นอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
มีความบริสุทธิ์อยู่ในนี้
อ๋อใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ตรงไหนที่เขาเจ็บเขาป่วย
อืม
ก็คือสมมติว่าเขาปวดตรงนี้
ค่ะ
เราก็เอาไข่มาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็
ที่ต้มแล้วหรือเปล่าหรือยังไม่ต้อง
ไข่ดิบครับ
ไม่ต้ม
ไข่ดิบนะคะ
ไข่ดิบ นะครับแล้วเราก็ถู ไปเรื่อยแล้วก็เพ่งสมาธิลงแรงอัดลงแรง
อ๋อ อืม
ของพวกนั้นมันจะสะท้อนออกมาหมดมันจะอยู่ในไข่
เหรอคะ
แล้วอย่างคุณผู้หญิงคนนี้เขาแบบออกมาเป็นอะไรครับเพราะเราก็เคยได้ยินนะ
อืม
เป็นน้ำมัน
เห็นเป็นตะปงตะปูอ๋อนี่เป็นน้ำมัน
ก็คือจะเป็นน้ำมันพาย
เหรอคะ
อืม
พูดอย่างนี้ไม่เชื่อ
อ้าว
เรา
ฮะไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่คือเราต้องได้ลองเห็นเองบอกว่าดูสามารถดูกรรมได้งั้นต้องดูตุ๊กตาว่าจะมีกรรมอะไรเออยิ้มเลยอะทำไมอะ
ใช่
ได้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 
อ๋อจะได้แบบรู้ไงว่าคุณปาล์มเอ๊ะ แม่นจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ลองของนะ
เดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ย ก่อนที่จะมาสอนการเปิดตาที่3ก็จะแบบว่ามาดูกรรมให้คุณตุ๊กตาก่อน
ใช่
ได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะก่อนที่จะมาปฏิบัติภารกิจนี้นะครับบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากนะฮะจะมารับการแก้ไขบอกทางสว่างชีวิตหรือ
ครับ